สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมพาชมการเสริมรากนะครับ ที่บางคนก็ทำอยู่นะครับ แต่บางคนก็สงสัยว่าจะทำได้ไหมแบบนี้นะครับ มาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ การเสริมรากนะครับ เป็นการเสริมรากทุเรียน3ขานะครับ ดูก่อนนะครับนี่เป็นเมล็ดทุเรียนนะครับ ที่เอามาปลูกไว้ข้างต้นทุเรียนพันธุ์ดีเราปลูกต้นทุเรียนพันธุ์ดีไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้มันแข็งแรงมากขึ้น ก็เลยนำเอาเมล็ดทุเรียนนะครับ มาฝังไว้2เมล็ดนะครับ หลังจากนั้นเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอโตขึ้นเรื่อยๆตำแหน่งที่ผมทาบนะครับ ผมใช้ต้นที่มันไล่เลี่ยกันก็คือเอาต้นพื้นเมืองกับพื้นเมืองมาทาบกันก่อนนะครับนี่ต้นพื้นเมืองกับต้นพื้นเมืองมาทาบกันก่อนนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นี่ผมพอทาบติดเราก็ตัดออกไปนะครับ มันก็จะได้สองรากนี้นะครับสองรากทุเรียนพื้นเมือง มาทาบกับพื้นเมืองด้วยกันนะครับ เมื่อติดแล้วก็ตัดยอดทิ้ง จากนั้นนะครับ เราก็นำนะครับ ต้นที่เหลืออีกหนึ่งต้นนะครับ มาทาบนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งสูงขึ้น อันนี้ระดับหน้าอกเลยนะครับนี่พอติดปุ๊บเราก็ตัดทิ้งนะครับ วิธีนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องนี่คือเครื่องบุญนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาทั้งสองรากพื้นเมืองมาทาบในต้นเดียวกันนะครับ เอามาทาบด้วยกันก่อนก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันไล่เลี่ยกัน แต่ถ้าเรามาทาบกับต้นนี้เลยต้นนี้เราปลูกไปนานแล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วแต่เราชอบมันก็ทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ นี่นะครับ ก็มาให้ท่านดูว่าเราสามารถทำได้นะครับท่านผู้ชมครับการเสริมรากช่วยให้ต้นนี้แข็งแรงขึ้นนะครับต้นนี้เก่งขึ้นนี่ 1 2 3แล้วก็มาข้างบนนี้นะครับท่านดูครับตำแหน่งพอเราทาบนะครับ ต้นก็จะสวยขึ้นทันตาเลยนะครับต้นก็จะสวยทันตาเลยเพราะการหาอาหารของเขาเก่งขึ้นนะครับเก่งขึ้นโอเคครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับนำมาฝากครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ